โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นี่ครับ ก็วันนี้อยู่การรีวิว เอ่อ นักเตะปี ยี่สิบเอ็ด Team of the Season กันอีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นคิวของ เอ่อ จอห์นสโตนนะครับ อ่า ไอหินนะครับ ก็สำหรับจอห์นสโตนตัวนี้นะ ก็แม่งเป็นตัวแรก แล้วก็น่าจะเป็นตัวเดียวนะ ตอนนี้ในเกม FIFA Online สี่ นะ ที่มันใช้งานได้ ก็ไม่แน่ใจว่านักเตะที่เป็นปีอะไรนะ อี ยี่สิบเอ็ด เหรอ ยุโรป สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดมันเข้ามาเนี่ย มันจะเก่งกว่าจอห์นสโตนปีนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าอังกฤษก็เข้ารอบค่อนข้างลึกอยู่ใช่ปะ ใช่ปะวะ เออ เข้ารอบชิงนี่หว่า ได้ที่สอง เออ โอ้โห ลืมได้ยังไง อ่ะ ก็สำหรับจอห์นสโตนเนี่ย ก็ถือว่า เออ ถ้าเกิดปีนั้นมาอาจจะ stat เยอะประมาณนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือว่าจะมีในเรื่องไหนที่มันเสริมขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวอยากติดตามอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยที่ทำออกมาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วแหละครับ ก็ยัง เอ่อ บอกอีกครั้งหนึ่ง เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปรูเบน ดิอาร์ส ก็จอห์นสโตนผมเอามายืนคู่กับรูเบน ดิอาร์สเนาะ ก็ เอ่อ จะได้ความเป็น เขาเรียกอะไร เป็นแมนซิตี้อยู่หน่อยๆเนี่ยครับสำหรับแนวรับ แต่ว่าแผง back four เนี่ยมันจะมี เอ่อ ตรงกลางเป็นแมนซิตี้ แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นบาร์ซ่าเนาะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันทีมหลักของผมเป็นทีมบาร์เซโลนานี่ครับ ก็สำหรับจอห์นสโตนเวลาเอามาเล่นกับ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยเขาผมรู้สึกว่าเขาเป็นตัวค่อนข้างที่จะออกแนว stopper มากกว่า cover นะ เออ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรืออาจจะเป็นแบบว่าการแบ่งโซนการทำหน้าที่ของ เอ่อ เขาเรียกอะไร ของรูเบน ดิอาร์สกับจอห์นสโตนหรือเปล่าครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นจังหวะอีกฝ่ายแด้นๆบอลมาเนี่ย จอห์นสโตนจะเป็นแบบฝ่ายเข้าไปไล่ซะมากกว่าเนาะ ดังนั้นค่าการแย่งบอลของจอห์นสโตนเนี่ย เอ่อ เขาเรียกอะไร สถิติของจอห์นสโตนก็จะมีค่าการเข้าปะทะที่ดีกว่ารูเบน ดิอาร์สเนาะ เพราะว่ารูเบน ดิอาร์สเนี่ยจะเป็นตัวรอเก็บจังหวะอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด มันก็จะสลับสลับกันแหละ ถึงจะบอกว่าตัวนู้น stopper ตัวนี้ cover แต่เอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสองคนตลอดเวลาเนาะ เออ ในอย่างเนี้ยจังหวะนี้ก็เป็น cover stopper กันได้อยู่นะ เออ ดิอาร์สมา cover จังหวะที่จอห์นสโตนเอาไม่อยู่ครับ ก็สำหรับจอห์นสโตนก็ถือว่าเป็นตัวที่เข้าบอลดีนะ แต่ว่าเสียดายครับ รูปร่างมันผอมแล้วก็ดูแบบกระหยองกระหยองหน่อยเวลาเจอแบบพวกตัวใหญ่มากๆเนี่ยค่อนข้างลำบากครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือในเรื่องของปฏิกิริยากับความคล่องตัวเนี่ยแหละ ที่ผมค่อนข้างชอบนะ แล้วก็เรื่องของความเร็วก็คือเป็นกองหลังที่ เออ ตัวเล็กก็จริงแต่ว่ามันเร็วก็โอเคไง บางทีเนี่ยกองหลังตัวเล็กแล้วเสือกไม่เร็วเนี่ย โอ้โห ปวดหัวเลยนะ ใช้ไม่ได้เลยนะ เออ แต่อันนี้คือแบบว่าเล็กเร็วคล่องแล้วก็ปฏิกิริยาดี อันนี้ที่ชอบครับ เพราะว่ากองหลังบางทีเนี่ยเวลาปฏิกิริยาไม่ดีเนี่ย แย่งบอลมาแล้วบอลมันอยู่จังหวะ ห้าสิบห้าสิบ แบบว่าใคร ใครจะเอาบอลดี ใครจะเอาบอลดีแบบเนี้ย แล้วมันไม่ยอมเอาบอลน่ะ มันจะเป็นปัญหาก็คือกองหน้า เอ่อ พวกกองหน้าปฏิกิริยามันสูงอยู่แล้วใช่ไหม เอ่อ ดังนั้นมันก็จะมีโอกาสโดนแย่งแล้วฉกเข้าไปอีก แล้วก็โดนยิงอะไรแบบนี้ แต่ว่าสโตนมันปฏิกิริยามันไวมากเนี่ยครับ เอ่อ ถ้าเกิดใครไม่เอากูเอานะลูกบอลน่ะ อะไรแบบนี้เลยครับ สำหรับจอห์นสโตนนะ ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่นะครับ สำหรับเอามาเล่นคู่กับดีอาร์อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าตัวมันกระฉับกระเฉงจริงนะ แบบว่าถึงผมจะบอกว่าตัวเล็กอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาเข้าบอลน่ะ เขาจิ้มบอลดี จิ้มแบบด้านหน้าอะไรพวกเนี้ยทำได้ดีมากๆ แล้วก็ ในเรื่องของลูกกลางอากาศสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าๆ แต่ผมก็ไม่ได้มองว่ามันตัวเล็กเทอะทะอะไรเลย เอ้ย มันไม่ใช่ มันตัวเล็กแย่งหม่งกับใครไม่ได้นะครับ มันก็หม่งได้นะ จังหวะเคลียร์ลูกกลางอากาศก็มีให้เห็นนะครับ แล้วก็จังหวะเล่นเสี่ยงอะไรเงี้ย เจ้าตัวก็ทำได้ดี แล้วก็จังหวะในการเติมเกมรุกมาช่วยอะไรพวกนี้ก็โอเค แล้วก็อย่างที่บอกไป เอ่อ จุดเด่นของกองหลังแมนซิตี้ก็คือวางบอลยาวได้ค่อนข้างดี เจ้า เอ่อ จอห์นสโตนเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ จ่ายบอลเคลียร์จังหวะแบบว่ารีบๆเคลียร์อะไรเงี้ย ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะครับ เอ่อ มันจะไม่เหมือนแบบกองหลังทั่วๆไป อย่างกองหลังบาร์ซ่าเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร ผมก็งงเหมือนกันกองหลังบาร์ซ่าแทนที่จะจ่ายบอลดีใช่ไหม บางทีแม่งก็จ่ายบอลไม่ดีเคลียร์มั่วๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่สโตนเนี่ยเคลียร์ดีครับ แล้วก็จังหวะนี้ เอ่อ แอสซิสต์โดยโทนี่โครสนะ เปิดมาให้ครับ จังหวะนี้ก็ยืนได้ถูกตำแหน่งนะ หม่งดีด้วยครับ เออ หม่งแบบว่ายัดหน้าเข้าไปเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับ เอ่อ รายความรู้สึกคร่าวๆนะ ก็เป็นตัวที่ เอ้ย มันประทับใจดีก็เลยเอามารีวิวเนาะ เอามาคู่กับ เอ่อ ดีอาร์ต ได้ หรือว่าจะเป็นคู่กองหลังทีมชาติอังกฤษก็ได้นะ ตัวนี้โอเคอยู่ครับ ไปยืนคู่กับพวกตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ที่มันไม่ค่อยมีความคล่องตัวแต่ชนแน่น สโตนก็น่าจะตอบโจทย์ครับ ส่วนทักษะโค้ชที่แนะนำเนี่ย ผม เอ่อ แนะนำเป็นกระทิงกับงูตั้งเนาะ อย่างอื่นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ หรือว่าถ้าเกิดมีโค้ชห้าดาวอะไรเงี้ย ก็ใส่เป็นสไลด์ไปก็ได้ครับ เพราะว่าสไลด์เดี๋ยวนี้มันก็เห็นผลเยอะเนาะ หรือว่าจะเป็นทักษะอื่นยังไงก็ได้ครับ อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีกระทิงกับงูตั้งครับ เพื่อความเป๊ะในการเล่นของกองหลังนั้นนะ เพราะอย่างที่รู้กันตัวเล็กมันก็จะเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องใช้เสริมศักยภาพร่างกาย แล้วก็เพิ่ม เอ่อ เสริมความแม่นยำในการเข้าบอลเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับจอห์นสโตน ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Bye bye. Musicality.
火影になるのは俺だってばよ。影分身の術。